เก็บกระเป๋าส่วนพี่ต่อน้องโทนี่ก็น่าจะพร้อมแล้วเหมือนกันบังลี
เอาละครับมาดูกันนะครับยกนี้เดชฤทธิ์เองก็เริ่มจะเดินเริ่มจะบวกแล้วนะครับยกแรกนั้นไปชกในเกมตั้งรับเยอะไปมิลาดค่อยๆขยับโอ้เดชฤทธิ์ก็มีตุ้ยลำตัวแล้วก็เจาะยางแรงๆเหมือนกันครับ
พยายามเนี่ยครับขยับมีตั้งสู้ครับไม่ถอยเยอะแล้วครับเดชฤทธิ์ครับ
โอ้ อ้อมเขี่ยหน้าไปดิเอาหมัดมาเอาเออแบบนี้สนุกแล้วครับ
ท้าทายแล้วนะ
หนักๆแรงๆดูครับคือเตะเตะหยอกยกนี้นี่ไม่ได้หยอกเหมือนยกแรกครับหยอกยกนี้นี่เขาเรียกว่าหยอกเอาตายครับ
หยอกแรงไปหน่อย <laughs> เออ
เออหนักๆแรงๆเน้นปิดเกมแล้วครับดูครับ
เดี๋ยวก็รู้นะครับคู่สุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับสำเพ็งจะไหมหรือเปล่าเอางั้นดีกว่า
อืม
นะเพราะตอนนี้เนี่ยแฟนมวยส่วนใหญ่ก็มองว่าน้ำเงินนี่น่าจะได้เปรียบนะครับมิลาด
โอ้
แต่ว่าเดชฤทธิ์เองก็มีลูกลูกโต้หนักๆเหมือนกันนะครับ
อืมผมว่าต้องดูเกมยาวนะตัดสินอะไรไม่ได้หรอกเพิ่งยกสองอ่ะรูปทรงรูปเกมอาวุธตอนนี้อาจจะดูเหลื่อมๆครับเป็นฝ่ายเปิดแต่ดูดูยาวๆแม่ผมเห็นหัวไหล่ของเจ้าเดชเลยแล้วรู้สึกรู้สึกว่ามันจะมีช็อตว้าวหรือเปล่าคุณเอก
อืมเอาเดี๋ยวดูครับ
อืม
จับตาดูไปพร้อมๆกันครับเอาแม้หมัดโดนหน้า
เอาสิ
ดูว่าจะเป็นมวยที่กล้าบวกกล้าแลกเหมือนกันนะครับชกในเกมตั้งรับก็จริงนะครับแต่คอยบวกอยู่ขยับเข้าไปมิลาดเดชฤทธิ์เองก็กาดไม่ตกเลยนะครับโดนเจาะยางไปเยอะนะครับเอาเบียดเข้าไปพยายามจะเจาะยางคืนเหมือนกันครับ
เบียดเข้ามาครับมิราดทิ่มหน้ามาซ้ายขยับแม่โดนทีไปก่อนครับโยกโยกหมัดแม่โดนไปปลายเดี๋ยวนี้โต้เข้าไปครับพยายามจะเจาะยางแต่ว่าไม่ถึงครับ
เขี่ยไปเรื่อยครับจิ้มลำตัวครับหมัดซ้ายของมิลาดครับหมัดซ้ายมาครับเตะขวาโอ้ยไปเตะเขาไปเตะเขาครับ
โอ้เอาโอ้ย เรียบร้ อยจบเกมครับจบเลย
โอ
สองนาทีพอดี
้ พอ พอทำเขาแล้วกาดเปิด
หนึ่งนาทีพอดีเป๊ะหนึ่งหรือสองสองนาทียกสองโอ้โหสวยมากคุณเอก
รออยู่แล้วครับรับมาก่อนด้วยนะครับหลังจากนั้นจังหวะแบบว่าตอบคืนไปครับมิลาดครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ต่อยเข้าขมับจุดโฟกัสเอาเดี๋ยวดูภาพช้านี่ชนะน็อกสองไฟติดต่อกันแล้วนะ
ไฟแรกเออไฟที่แล้วยกแรกครับไฟนี้ยกสองนะ
อ่า โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
เนี่ยโดนเตะมาก่อนด้วยนะพอลำตัวเสร็จแกขึ้นหน้าเลยครับอ่านี่ครับหนึ่งสองสามครับท้องหนึ่งหน้าสองครับเรียบร้อยเลยครับจบด้วยช็อตนี้นะครับค่ำคืนนี้ของมวยมันวันศุกร์ครับนี่คือทั้งหมดของทีมงาน PETCHYINDEE ครับขอบ